จังหวัดแพร่มีภูมิหลังเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่การศึกษาถึงรายละเอียดอย่างแท้จริงกลับมีข้อจำกัด เนื่องด้วยไม่มีตำนานที่บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของการสร้างบ้านเมืองในอดีตของแพร่โดยตรง เหมือนดั่งเช่นของบ้านเมืองอื่นๆในล้านนา ดังนั้น การสืบค้นประวัติศาสตร์เมืองแพร่จึงต้องอาศัยการสันนิษฐานจากข้อมูลเอกสารในพงศาวดารของต่างถิ่นที่พาดพิงถึง อาทิ พงศาวดารโยนก พงศาวดารเมืองเงินยาง เชียงแสน ตำนานสิงหนวัติ หลักศิลาจารึกสมัยสุโขทัย และจากตำนานศาสนา อาทิ ชินการมาลีปกรณ์ ตำนานมูลศาสนา ในท้องถิ่นของจังหวัดแพร่เอง มีเพียงตำนานพระธาตุช่อแฮ ซึ่งมีอยู่ สองถึงสาม ฉบับ แต่ก็ล้วนไม่ได้กล่าวถึงในส่วนประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับบ้านเมือง ตำนาน และพงศาวดารเหล่านี้ แม้จะมีมูลความจริงปนอยู่ส่วนหนึ่ง แต่บางส่วนก็ยากที่จะถือเอาเป็นหลักฐานที่แน่นอนได้ เพราะมักเป็นเรื่องอาศัยต่อปากกันมาตามที่มีเล่าขานอยู่ในถิ่น ดังนั้น ในเรื่องของศักราช ชื่อบุคคล ชื่อบ้านนามเมือง จึงมักคลาดเคลื่อน ผิดเพี้ยน หรือดำเนินเรื่องสลับซับตอนกัน อันเป็นสิ่งธรรมดาสำหรับการสืบทอดเรื่องราว ความเป็นมาจากอดีตที่ยาวไกล จากหลักฐานทางโบราณคดีก็ยังเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยนำพาให้เป็นข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับอายุสมัยของการก่อสร้างบ้านเมืองด้วยเช่นกัน ในอาณาบริเวณลุ่มแม่น้ำยม มีร่องรอยกลุ่มเมืองโบราณ ในลักษณะกระจายตัวกันเป็นเมืองเล็กหลายเมือง ส่วนบริเวณที่ราบตอนกลาง มีร่องรอยว่าเป็นที่ตั้งเมืองขนาดใหญ่ ลักษณะเป็นเมืองศูนย์กลาง ผังเมืองรูปทรงคล้ายหอยสัง ลักษณะคล้ายคลึงกับผังเมืองโบราณ คือเมืองหริภุญไชยกับเมืองเขลางนคร ซึ่งเมืองทั้งสองแห่งนี้มีพัฒนาการร่วมกันอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่า เมืองโบราณของจังหวัดแพร่น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน จากการสำรวจขุดค้นโบราณสถานโบราณวัตถุในเมืองแพร่ มีการพบเศษภาชนะดินเผาเครื่องเคลือบแบบเฉลียง ผลิตจากแหล่งเตารุ่นเก่าที่เมืองศรีสัชนาลัยในชั้นดินชั้นแรกเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นว่าชุมชนโบราณแห่งนี้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดไปมาหาสู่กันกับเมืองสุโขทัย ศรีสัชนาลัยตอนใต้ และน่าจะเป็นเมืองในเส้นทางไปสู่เมืองน่าน และหัวเมืองทางตอนเหนือของสุโขทัย ตำนานพระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ ฉบับวัดหลวงระบุว่า ปีพุทธศักราช หนึ่งพันสาม ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พ่อขุนหลวงพลราชนัดดา กษัตริย์น่านเจ้าได้อพยพคนไทย ไทยลื้อ ไทยเขิน ส่วนหนึ่งมาจากเมืองเชียงแสน ชัยบุรี เวียงพางคำ ลงมาสร้างเมืองบนที่ราบริมฝั่งแม่น้ำยม มีชื่อว่า เมืองพล พลรัฐ หรือพลนคร นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเมืองโบราณที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแพร่แห่งนี้ ซึ่งจัดว่าเป็นเมืองโบราณรุ่นแรก และเป็นเมืองใหญ่ที่น่าจะเป็นเมืองศูนย์กลางของกลุ่มเมืองในบริเวณแม่น้ำยมด้วย ปัจจุบันยังมีร่องรอยกำแพงเมืองเป็นคันดินคูน้ำชั้นเดียวปรากฏอยู่ ตำนานพระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ฉบับวัดหลวงได้กล่าวลำดับนามผู้ครองเมืองพลนคร หรือพลรัฐไว้บางช่วงคือ พุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พ่อขุนหลวงพล ผู้ก่อตั้งเมืองพลนคร หรือพลรัฐ พุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ท้าวพหุสิงห์ ผู้เป็นโอรสพ่อขุนหลวงพล พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ขุนพนมสิงห์ พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขุนวังสุพล พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม พญาผาวงอิน พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เป็นช่วงที่ขอมเรืองอำนาจในดินแดนล้านนา เมืองโบราณแถบลุ่มแม่น้ำยมก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมด้วยเช่นกัน ขอมมีความนิยมที่จะเรียกชื่อบ้านเมืองเป็นภาษาบาลี ดังพบนามนครหริภุญชัย คือเมืองลำพูน และเขลางนคร คือเมืองลำปาง ในพงศาวดารเมืองเงินยางเชียงแสน ปรากฏนามนครโกสัย ซึ่งน่าจะมาจากภาษาบาลีว่า โกเสยยะ แปลว่า ผ้าทอประเภทไหม หรือแพร สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชื่อที่ขอมเรียกเมือง อันเป็นที่ตั้งของดอย ที่มีพระธาตุปูชนียสถานเก่าแก่ประดิษฐานอยู่ คือดอยโกศิยทะชักขบรรพต แปลว่า ดอยแห่งยอดธงแพร ซึ่งพระธาตุแห่งนี้มีนามตามชื่อดอยว่า พระธาตุช่อแร พระธาตุช่อแพร หรือพระธาตุช่อแฮ ปัจจุบันอยู่ในตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ และจากนามพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นี้ บางครั้งพบว่านำมาเรียกเป็นนามเมืองด้วยว่า เวียงแพร เมืองนครโกสัยมีผู้ครองนครเท่าที่ปรากฏนามคือ พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ พญาพรหมวงศ์หรือพรหมวังโส อยู่ในช่วงสมัยเดียวกับขุนเจือง ผู้กล้ากล้าสามารถแห่งเมืองภูกามยาว หรือเมืองพะเยา ในพงศาวดารเมืองเงินยางเชียงแสนและพงศาวดารโยนกกล่าวถึงเรื่องราวเมื่อขุนเจียงหรือขุนเจืองมาคล้องช้างที่บริเวณนี้ พญาพรหมวงศ์หรือพญาพรหมวังโส ยกธิดาชื่อนางแก้วอิสตรีหรือแก้วกษัตริย์กับช้างห้าสิบเชือกให้แก่ขุนเจียงหรือขุนเจือง พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า พญาพีระชัยวงศ์ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชปกครองอาณาจักรสุโขทัยยังเป็นปึกแผ่นมั่นคง กำจัดอิทธิพลของหมดสิ้นไป นครรัฐแถบลุ่มแม่น้ำยมได้อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรสุโขทัย นามเมืองพลนคร พลรัฐ กับนครโกสัยเลือนหายไป ปรากฏนามเมืองแพร อยู่ในหลักศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งด้านที่สี่ ว่า เบื้องตีนนอนรอดเมืองแพร เมืองน่าน เมืองพลัว พ้นฝั่งขวา เมืองขวาเป็นที่แล้ว น่าจะหมายถึงเมืองที่ตั้งของดอยช่อแพร คือเมืองแพร่นั่นเอง เมื่อสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง เมืองแพรคงจะเป็นอิสระ แต่ไม่นานนักเมื่อพญาลิไทย ทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง เมืองแพรก็อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรสุโขทัยอีก จากหลักศิลาจารึกวัดป่าแดงหลักที่เก้าปรากฏข้อความว่า พญาลิไทยเอาพลไปเมืองแพรอยู่ได้เจ็ดเดือน การที่พญาลิไทยทรงมีพระทัยเลื่อมใส ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดังนั้นระยะเจ็ดเดือนที่ประทับณเมืองแพรน่าจะทรงบูรณะซ่อมแซมอาคารสถาปัตยกรรมของพระบรมธาตุบนดอยช่อแพรแห่งนี้ด้วย เนื่องจากมีสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมในรูปแบบศิลปะสุโขทัยปรากฏอยู่ ผู้ปกครองเมืองแพร่ในสมัยอาณาจักรสุโขทัยเรืองอำนาจมีฐานะเป็นพญาเมืองเท่าที่ปรากฏนามคือ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า พญาบอน พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด พญาแสนฟ้าคำวง ช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม มีเรื่องราวความเข้มแข็งของเมืองแพร่อยู่ในตำนานเมืองเชียงใหม่ว่า กองทัพพระเจ้าคำฟูแห่งนครพิงเชียงใหม่ยกมาปล้นเอาเมืองพะเยาได้สำเร็จแต่กลับพ่ายแพ้ไม่สามารถเข้ายึดครองเมืองแพร่ได้ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด พญาศรีเมืองมูล พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พญาเถระ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง พญาศรีมิ่งเมือง ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยพระมหาธรรมราชาที่สองแห่งสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยตกเป็นประเทศราชของกรุงศรีอยุธยา เมืองแพร่มีโอกาสเป็นนครรัฐอิสระและมีกำลังเข้มแข็งสามารถขยายอำนาจไปยังนครรัฐอิสระข้างเคียงคือเมืองน่าน ดังมีเรื่องราวปรากฏในพงศาวดารเมืองน่านว่าพุทธศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยห้าสิบสี่ สมัยเจ้าศรีจันตะครองเมืองน่านได้ปีเศษ ได้มีพญาแพร่สองพี่น้อง ชื่อพญาเถระกับพญาอุ่นเมือง ยกกองทัพมาตีเมืองน่าน จับตัวเจ้าศรีจันตะฆ่าเสีย และพญาเถระขึ้นครองเมืองน่านแทน ครองเมืองได้ปีเศษก็ถึงแก่กรรม พญาอุ่นเมืองผู้น้องขึ้นครองเมืองต่ออีกปีหนึ่ง ถูกอนุชาเจ้าศรีจันตะ ชื่อเจ้าหุง นำกำลังจากเมืองเฉลียงมาจับตัวไปกักกันอยู่ที่เมืองเฉลียงถึงสิบปีก็ถึงแก่กรรม พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พระเจ้าติโลกราช แห่งอาณาจักรล้านนา ยกทัพมาโจมตีนครรัฐอิสระในบริเวณนี้ ขณะนั้นนางพญาท้าวแม่นคุณปกครองเมืองแพร่ ไม่สามารถสู้รบต้านทานกำลังทัพได้จึงยอมอ่อนน้อม เมืองแพร่จึงถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรล้านนา รายนามผู้ปกครองเมืองในยุคที่มีฐานะเป็นเมืองประเทศราชของล้านนาคือ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นางพญาท้าวแม่นคุณ พุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม เจ้าเมืองแพร่จันทรา ต่อมาอาณาจักรล้านนาได้เข้ามามีอิทธิพลทางด้านการเมืองการปกครองมากยิ่งขึ้น ด้วยการส่งคนมาปกครอง รวมทั้งสับเปลี่ยนยกย้ายผู้ครองเมืองประเทศราชคือ พุทธศักราช สองพันสี่สิบเก้า พระเมืองแก้วแห่งนครพิงค์เชียงใหม่ ทรงท้าวเมืองคำข่ายจากเชียงใหม่มาปกครองเมืองแพร่ พุทธศักราช สองพันห้าสิบสาม เจ้าเมืองแพร่สร้อยถูกส่งไปครองเมืองน่าน พุทธศักราช สองพันห้าสิบเก้า เจ้าเมืองแพร่คำยอดฟ้าถูกส่งไปครองเมืองน่าน พุทธศักราช สองพันเก้าสิบสาม พญาสามล้านจากเชียงใหม่มาครองเมืองแพร่ ต่อมาได้คบคิดกับพญาล้านช้าง ยกกำลังเข้าโจมตีเมืองเชียงใหม่ แต่ถูกตีพ่ายแพ้กลับมาเมืองแพร่ ช่วงระยะปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เมืองแพร่ตกอยู่ภายใต้อำนาจที่เข้มแข็งของอาณาจักรต่างๆ ที่ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาปกครอง ได้แก่ล้านนา อยุธยา พม่า และธนบุรี ตั้งแต่สมัยอยุธยา ชื่อบ้านนามเมืองของแพร่ก็แปลเปลี่ยนไป กล่าวคือ ขณะที่ชาวแพร่เรียกตนเองเป็นภาษาถิ่นว่าแป้ แต่คนต่างถิ่นจากสุโขทัยและอยุธยาเรียกว่าแพร ส่วนในคัมภีร์ใบลานและศิลาจารึกจะพบว่า เขียนอย่างลักลั่นกันเป็นแพร แพร แพร่ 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 ในที่สุดก็นิยมเรียกว่าเมืองแพร่กันอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ช่วงสมัยธนบุรีถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เมืองแพร่ยังคงมีฐานะเป็นเมืองอิสระที่มีเจ้าเมืองปกครอง เรียกว่าเจ้าหลวง แต่การใช้อำนาจยังเป็นเพียงผู้แทนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ เจ้าหลวงผู้ปกครองเมืองแพร่ในช่วงนี้คือ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม พระยาศรีสุริยวงศ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อย เจ็ดสิบสอง เจ้าหลวงเทพวงศ์ลิ้นตอง พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ เจ้าหลวงอินทวิชัย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เจ้าหลวงพิมพิสาร หรือพิมสาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์อุดร เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ให้มีการปฏิรูปการปกครองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาล เมืองแพร่ได้รวมกลุ่มเมืองชั้นนอก เป็นมณฑลลาวเฉียง ตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แต่ตำแหน่งเจ้าหลวงผู้ครองเมืองยังคงดำรงอยู่ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จึงถูกยกเลิกไป ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์กบฏเงี้ยวในเมืองแพร่ การที่ประวัติศาสตร์เมืองแพร่ขาดหลักฐานเอกสารชั้นต้นที่จะนำมาอ้างอิงถึงประวัติความเป็นมาอย่างแน่ชัด ทำให้คำถามที่ว่า เมืองแพร่สร้างขึ้นเมื่อใด ใครเป็นผู้สร้าง จึงไม่มีคำตอบที่ชัดเจน นอกจากเป็นเพียงการสันนิษฐานว่า หากเมืองโบราณอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ซึ่งพบซากผังเมืองเป็นรูปคล้ายหอยสัง อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแพร่ในปัจจุบันนั้น เป็นเมืองพลนคร หรือพลรัฐ และมีพัฒนาการต่อเนื่องอย่างไม่ขาดสายมาเป็นเมืองแพร่ในปัจจุบัน ผู้ก่อร่างสร้างเมืองแพร่คนแรกก็น่าจะเป็นพ่อขุนหลวงพลราชนัดดาแห่งกษัตริย์น่านเจ้า ที่อพยพผู้คนมาตั้งบ้านเมืองในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยมแห่งนี้ ตามที่กล่าวไว้ในตำนานพระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ฉบับวัดหลวง ส่วนประวัติเรื่องราวของพ่อขุนหลวงพล มีกล่าวถึงเพียงเล็กน้อย อยู่ในตำนานพระธาตุลำปางหลวงว่า พระยาพลเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพลรัฐ รู้ว่าในเมืองลำพะกัปปะมีพระธาตุ จึงเสด็จมาขุดหาพระธาตุ แต่ไม่สำเร็จ ครั้นถึงสมัยพระนางจามเทวีเสด็จมาเมืองลำพะกัปปะ พระธาตุแสดงปาฏิหาริย์ให้พระนางเห็น บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่ ที่สมควรนำนามและประวัติมาบันทึกไว้ในหนังสือวัฒนธรรม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดแพร่ ให้เยาวชนไทยได้ศึกษาค้นคว้ามีดังนี้ เจ้าเมืองชัย เจ้าเมืองชัยปกครองเมืองแพร่ ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม และถูกพม่าจับตัวไปครั้งทัพอาแซวุนกี้มาตีพิษณุโลก ต่อมากษัตริย์พม่าได้ส่งเจ้าเมืองชัยมาปกครองเมืองแพร่ดังเดิม เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชคืนจากพม่า และยกกองทัพขึ้นมาขับไล่พม่าที่ยึดครองเชียงใหม่ ขณะที่เดินทัพมาถึงเมืองพิชัย เจ้าเมืองชัยทราบกิตติศัพท์ จึงพาข้าราชบริวารกรมการเมืองแพร่เข้าเฝ้าถวายบังคม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเห็นว่า เจ้าเมืองชัยมีความจงรักภักดี จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นพระยาศรีสุริยวงศ์ปกครองดูแลเมืองแพร่สืบต่อไป เจ้ามังชัยได้แสดงความกล้าหาญและความจงรักภักดีหลายครั้ง โดยได้ชักชวนพระยายอง ยกกองทัพไปตีพม่าที่ปกครองเมืองเชียงแสน จนได้ชัยชนะ และสามารถจับตัวอาปรกามณีชาวพม่าที่ปกครองเมืองเชียงแสน ส่งตัวไปให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่กรุงธนบุรี ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เจ้าเมืองชัยได้รวบรวมไพร่พลคนเมืองแพร่ ช่วยกองทัพจากกรุงเทพมหานคร ขับไล่ข้าศึกชาวพม่าในเขตล้านนา อันได้แก่ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน และพะเยา ให้ออกไปจนหมดสิ้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้ามังชัยไปช่วยราชการที่ลำปาง เพราะไม่ส่งไว้วางพระทัยนัก พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เจ้ามังชัยได้อาสานำทัพจากลำปางขึ้นไปตีเมืองเชียงตุง จนได้รับชัยชนะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้ามังชัยเป็นเจ้าปกครองเมืองแพร่สืบต่อไปอีกครั้ง เจ้าเทพวงศ์ เจ้าหลวงลิ้นตอง เจ้าเทพวงศ์เป็นโอรสของเจ้าฟ้าชายสามแห่งเมืองเชียงตุง ซึ่งเจ้ากาวิละผู้ครองเมืองลำปาง ไปรับตัวจากเชียงตุงมาไว้ที่ลำปาง แล้วส่งมาครองเมืองแพร่ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด และมีโอรสซึ่งประสูติจากเจ้าหญิงจันทิมา คือเจ้าอินทวิชัย เจ้าเทพวงศ์เป็นเจ้าเมืองแพร่ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเจ้าเมืองที่พูดจาไพเราะน่าฟัง พูดเก่ง พูดจาสิ่งใดใครๆก็เชื่อฟังหมด จนชาวเมืองแพร่ให้ความเคารพนับถือ จึงตั้งสมญาว่าเจ้าหลวงลิ้นตอง เจ้าอินทวิชัย เจ้าอินทวิชัยมีชื่อและตำแหน่งเดิมว่าหลวงวิชัย หรือหลวงวิชัยราชา เป็นโอรสของเจ้าเทพวงศ์และแม่เจ้าสุชาดา เกิดที่ลำปาง และมาช่วยเจ้าเทพวงศ์ทำงานในเมืองแพร่ ได้ปกครองเมืองแพร่ระหว่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ในยุคที่พวกยุโรปกำลังล่าเมืองขึ้นและต้องการเมืองไทยเป็นอาณานิคม อังกฤษพยายามอย่างยิ่งที่จะยึดเมืองแพร่ เพราะมีป่าไม้สักที่อุดมสมบูรณ์จำนวนมหาศาล จึงขอเข้าทำกิจการป่าไม้ในเมืองแพร่ คือบริษัทอีสต์เอเชียติก เจ้าอินทวิชัยดำเนินวิเทโสบายอย่างสุขุมรอบคอบ พยายามมิให้เกิดปัญหาขัดแย้งกับชนต่างชาติ อันจะเป็นชนวนให้เกิดสงคราม เมืองแพร่จึงอยู่รอดปลอดภัยตลอดมา เจ้าพิมพิสาร เจ้าหลวงขาเค เจ้าพิมพิสารเป็นโอรสของเจ้าวังขวา กับแม่เจ้าปิ่นแก้ว ซึ่งเป็นน้องสาวของเจ้าอินทวิชัย ได้ประสูติและเจริญวัยในเมืองแพร่อย่างเต็มตัว ปกครองเมืองแพร่ต่อจากเจ้าหลวงอินทวิชัยผู้เป็นลุง ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เจ้าพิมพิสารเป็นเจ้าเมืองที่ได้ปลูกฝังนิสัยเรื่องการประหยัด และการรู้จักประมาณตนแก่ชาวเมืองแพร่เป็นอย่างดี ดังมีเรื่องเล่ากันว่า หม้อน้ำที่ท่านตั้งไว้ข้างถนนสำหรับผู้สัญจรนั้น จะมีกระบวยใหญ่และเล็กอย่างละหนึ่งกระบวย ดังนั้นหากใครใช้กระบวยใหญ่ตักดื่มแล้วเทน้ำซึ่งเหลือทิ้ง หรือใช้กระบวยเล็กตักดื่มซ้ำเมื่อไม่อิ่ม ต่างก็จะถูกยิงด้วยกงก่อน มีลักษณะเหมือนธนู แต่ใช้ก้อนกรวดหรือกระสุนดินแทนลูกดอก ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่รู้จักประมาณตนเองหรือไม่ประหยัด นอกจากนี้เจ้าพิมพิสารยังมีกิจการค้าขายไม้สัก ทำรายได้แก่บ้านเมืองปีละหลายล้านบาท ทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ดีทุกหมู่บ้าน เจ้าพิริยะเทพวงศ์อุดร เจ้าพิริยะเทพวงศ์อุดร หรือพระยาพิริยะวิชัย มีนามเดิมว่าน้อยเทพวงศ์ เป็นโอรสของเจ้าพิมพิสารกับแม่เจ้าธิดา มีชายาคือแม่เจ้าบัวไหล หรือแม่เจ้าหลวง ปกครองเมืองแพร่ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เจ้าพิริยะเทพวงศ์อุดรได้สร้างความเจริญแก่เมืองแพร่ เช่นได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดหลวง วัดพระนอน วัดสวรรคนิเวศ วัดมิ่งเมือง พระธาตุช่อแฮ ได้ส่งเสริมให้ชาวเมืองเฉพาะผู้ชาย มีโอกาสศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม และเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ จากหลักฐานพระราชหัตถเลขารัชกาลที่ห้า รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทำให้ทราบว่า เจ้าพิริยะเทพวงศ์อุดร และแม่เจ้าบัวไหล เป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่ง โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ลงไปเฝ้าที่กรุงเทพบ่อยครั้ง ในสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนระบบการปกครองประเทศ จากแบบเดิมมาเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาล มีข้าหลวงเทศาภิบาลสำเร็จราชการมณฑลต่างๆ ที่ตั้งขึ้นต่างพระเนตรพระกรรณ ส่วนอำนาจของเจ้าผู้ครองนครก็ลดน้อยลงไปกว่าเดิม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระยาทรงสุรเดชไปตรวจราชการในเมืองแพร่ พระยาพิริยวิชัยให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมกับแสดงความต้องการให้พระยาทรงสุรเดชจัดราชการหกตำแหน่งขึ้นในเมืองแพร่ เพื่อให้เป็นแบบแผนเดียวกับเมืองเชียงใหม่ เหตุที่เสนอเช่นนี้ก็เพื่อจะขอพระราชทานให้เลื่อนฐานะเป็นเจ้า พระยาทรงสุรเดชจึงให้ทดลองจัดราชการหกตำแหน่งขึ้น โดยมอบหมายให้นายราชาภักดิ์ข้าหลวงเมืองแพร่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้จัดราชการในเมืองแพร่ร่วมกัน ผลของการจัดการปกครองแบบเทศาภิบาลในช่วงสามปีแรก รัฐบาลต้องประสบปัญหาการต่อต้านในหลายลักษณะ จนเกิดเป็นเหตุการณ์รุนแรง คือกบฏเงี้ยวเมืองแพร่ขึ้น ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รัฐบาลไทยได้สั่งเมืองใกล้เคียง ให้ส่งกองทัพเข้าช่วยปราบพวกเงี้ยว และมอบหมายเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงชูโต นำทัพหลวงไปช่วยอีกทางหนึ่ง จึงปราบพวกเงี้ยวได้สำเร็จ เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีได้คิดหาวิธีแก้ไขผ่อนปรนต่อเจ้าเมืองแพร่ตามนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้รูปคดีต้องกระทบกระเทือนจิตใจเจ้านายเมืองเหนือ หรือสร้างความสะเทือนใจให้แก่ราษฎรทั้งหลายในล้านนา โดยมีคำสั่งลับมิให้ใครขัดขวางการหลบหนีของเจ้าพิริยเทพวงศ์อุดร ส่วนแม่เจ้าบัวไหลชายาก็พาเจ้าอินแปง โอรสองค์เดียวของเจ้าเมืองแพร่มาถวายกรมหลวงดำรงราชานุภาพ เสนาบดีมหาดไทย ซึ่งก็ส่งรับไว้ในฐานะบุตรบุญธรรม แม่เจ้าบัวไหลก็อยู่ด้วยที่วังสามยอด จนเจ้าอินแปงเป็นหนุ่มจึงกลับไปอยู่เมืองแพร่ ส่วนเจ้าพิริยาเทพวงศ์อุดรเจ้าเมืองแพร่คนสุดท้ายได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายที่เมืองหลวงพระบางจนถึงแก่พิราลัย พระยาชัยบูรณ์ พระยาชัยบูรณ์เดิมชื่อทองอยู่สุวรรณบาท เป็นบุตรของพระยาศรีเทศบาลและคุณหญิงกมลจิต เป็นชาวเมืองพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ชีวิตราชการเริ่มต้นเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ด้วยตำแหน่งเสมียนนายอำเภอพิชัย อายุ ยี่สิบสี่ ปีได้เลื่อนเป็นปลัดอำเภอ อายุ ยี่สิบเก้า ปีได้เป็นนายอำเภอ และเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเมื่ออายุ สี่สิบสาม ปี หลังจากนั้นย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ต่อมาได้เลื่อนเป็นปลัดมณฑลพิษณุโลก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ จึงย้ายมาเป็นข้าหลวงจังหวัดแพร่ ทำงานร่วมกับเจ้าเมืองแพร่ คือเจ้าพิริยะเทพวงศ์อุดร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้เลื่อนยศเป็นพระยาชัยบูรณ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โจรเงี้ยวเข้าปล้นเมืองแพร่ และเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศเป็น พระยาราชฤทธานนท์พหลภักดี และทางราชการได้สร้างอนุสาวรีย์ณบริเวณที่ท่านเสียชีวิต คือบ้านร่องกวางเขา ถนนยันตรกิจโกศล ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ดังนั้น การที่ทางจังหวัดแพร่มีความประสงค์จะจัดสร้างอนุสาวรีย์เพื่อระลึกถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของเมืองแพร่ขึ้น ซึ่งการนำบุคคลสำคัญที่มีภูมิหลังเป็นชาวเมืองแพร่มาประดิษฐานเป็นอนุสาวรีย์ย่อมเป็นเครื่องน้อมนำให้อนุชนชาวแพร่เกิดความรักและภาคภูมิใจในบรรพบุรุษที่ได้ช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวแพร่จนมีความเจริญเป็นปึกแผ่นมั่นคงและอยู่รอดปลอดภัย ท่านเหล่านี้ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมีความกล้าหาญซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และแผ่นดินไทย สมควรยกย่องเชิดชูเกียรติคุณสืบไปชั่วกาลนาน